ครับที่ทางเจ้าหน้าที่ของเราได้เฝ้าติดตามมาโดยตลอดนะครับแล้วก็ รัฐบาลนะครับแล้วก็มาถึงจุดที่ พร้อมกับทางการบูรณาการด้านการข่าวโดยเฉพาะต้องขอบคุณพี่น้องประชาชน ที่จนเป็นผลสำเร็จในวันนี้ สำหรับรายละเอียดแห่งคดีนั้นผมได้ขออนุญาตกราบเรียนท่าน รองเพื่อให้พี่น้องสื่อมวลชนได้รับทราบต่อไปครับ
ของจังหวัดขอนแก่นนะครับแล้วก็สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาคสี่กองบัญชาการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดขอนแก่น เป็นจำนวนมากนะครับ จนกระทั่งเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ที่ผ่านมา สืบทราบว่านางสาวจุไรรัตน์กับ นายเจษฎาภรณ์รับมาจากประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งทางนี้ก็ ได้
เขื่อนคือ เมาแอ๊ะกันเลย ออกจากถวายพระพรมา
สวัสดี ของไว้เป็น ห้าแสนกว่าเม็ด
ทั้งหมดนี้ประมาณกี่ รวมไม่ไม่ไม่ประมาณ
ดูรถไหม อันนี้อันนี้มันมาติดสติ๊กเกอร์เอาหรือ ที่ดู ติดสติ๊กเกอร์
ครับโอ้ยมีคุณพ่อเลย อายุห่างกันสองปีโอ้ย ไม่ได้เตะว่าเดียวป่ะ
สองสอง
อาจจะน้องก็ พักปีหน้า ไม่ได้
แล้วพอผมไปจอดรถถึงเขาก็โทรมาเลย ไอ้ตัวคู่กรณี